ครับ ผมวรจักรสุภาพผมครับผมบ้านดงบัง
ค่ะ
เนี่ย
บ้านดงบัง
บ้าน ตำบลน้ำปีอำเภอเมืองครับผม
ตำบลน้ำปีก ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญครับผม
สูงเท่าใดพ่อ
ก็ว่า165ตัวปีกายนี่เลย
ปีกายนี่165พ่อสูงเท่าใดค่ะ
160กว่า62
เนาะพ่อใดมันมาจังใดนี่
ครับ ลูกควายหลอดคือกันนะครับ
ลูกควายหลอด เอามาผสมหยัง แม่หยังพ่อ
แม่ไทยไงครับผม
แม่ไทยไง แม่มันสูงเท่าใดพ่อ
สูงเกือบอัน55ครับผม
สูง155
ครับผมยึด
แม่มันผสมมูลาอยู่บ่ลูกผสมอยู่นอกเนาะ
กับพวกจักแบบควายพื้นบ้านนั่นแหละมันต้องสูงแน่ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ซื้อจ้าวพลายงาม รับผสมเท่าใดพ่อ
แต่กับพี่กับ1,100ครับออกข้างนอกไกลแบบพันกว่า1,500 พันสิบกว่ากิโลขึ้นไปครับผม
ค่ะ ค่ะ
คันไกลกว่ากับ 2,000 กว่าครับผม
ไกลกว่านั้นก็ 2,000กว่าค่ะ
ครับเสียน้ำกับ2,000ครับ
พ่อเบอร์บอกเบอร์โทรแน่เพื่อเพิ่นอยากมาสม
ครับ 082ครับผม
082
ครับ368
368
9809ครับผม
9809
ครับผม
พ่อผสมแล้วมีหลอดให้อยู่บ่นี่เอ้ยมีใบให้อยู่บ่
มีอยู่ครับแต่ว่าเป็นของบัตรร้านทองครับผม
อ๋อใบของลานทอง อันนี้พันบ่แม่นลานทองเนาะ
ตัวก้อนผมขายให้สสสุวิทย์บาทสสสุวิทย์แล้วก็ขายไปให้วีไลฟาร์มครับผมเปลี่ยนเป็นเพชรอีสานนะครับผม
อ๋อ หมอค่ะอ๋อเพชรอีสานตามหาเพชรอีสานอยู่ที่นี่
นุชบอก ครับ ลูกนี่แหละครับอันเพิ่นจะได้ตัวนี้ไปเพิ่นให้ผมไปแล้วปันผมเลยบอดนั่นผมก็เลยให้ร้านทองไปเพิ่นเลยอันเปลี่ยนเป็นเพชรแม่นะผู้เพิ่นเฮ็ดอันโปสเตอร์ให้นะ
บอกค่ะ เปลี่ยนเป็นเพชรอีสาน หนูถามโทรไปถามเพิ่นว่าเพชรอีสานนี่อยู่ไสเพิ่นว่าเพิ่นขายไปแล้วพ่อมันบ่กินหญ้า
มา ครับ ขายเพิ่นขายได้ยินเพิ่นเว้าลงเฟซว่าขายเท่าไหร่400,000กว่านอต่อสอง
จ้ะมันบ่กินหญ้ามันจอยเพิ่นก็เลยได้ขาย
เดี๋ยว
หนูสิตามหามันอยู่นี่พ่อตามหามันได้จังใดเพชรอีสานน่ะ
ก็บ่ฮู้จักครับผมถ้าผมเบิ่งแล้วเพชรอีสานบ่งามปัดตัวนี้ซ้ำบ่สูงปัดตัวนี้ครับผม
อุ้ย บ่ค่ะนี่ใบหยกเนาะ
ครับ
นี่ลูกใบหยก
บ่พื้นเทียบส่วนแล้วตัวนี้ 10% นะตัวนั้น7จังซี่นะครับ
จ้า สูง160 กว่าโคนหาง
ครับผม
ใหญ่เนาะพ่อเนาะเบิ่งเล็บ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 
ครับเดี๋ยวเพิ่นมาเบิ่งควายอยู่ครับเดี๋ยวครับผม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเบิ่งเล็บ
ครับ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 ถ่ายอยู่ทางหม่องเฮ็ดเงินเฮ็ดไม้นั่นละครับผม
เบิ่งเล็บเบิ่งเล็บ
ครับผมครับผม
ไกลบ่พ่อไป
ครับอีกประมาณ บ่ถึง10 โลครับ
บ่เสียง10 โลโอ้ยเดี๋ยวจะตามไปน้ำเนาะพ่อเนาะแม่ซื้อหยังจ้า
จ้ะ สมปองค่ะ
แม่ซื้อสมปองตอนนี้มาอยู่บ้านนานละแม่บ่แม่
2 ปี 2 ปีกว่ามั้งฮะ
2 ปีกว่า
อันนี้นี่ครับนี่
ค่ะ
ครับ
คุณล้านทองนี่
ครับผม เพราะว่าใบมันยังผมเลยพอดีเห็ดตัวนี้นะ
เด้อ คุณล้านทองนี่ ยังบ่เฮ็ดตัวนั้นก็เอาตัวนี้ไปซะก่อนถ้าเฮ็ดเราจะไปเปลี่ยนแม่นบ่ค่ะ
แม่นเพราะว่า แม่บานนี้มันยังอยู่หลายเติบนะมันยังอยู่หลายเติบ
เพราะว่ายังเหลือหลายนะคะเฮ็ดมาแล้วเหลือหลายหลากหลายหนีหรอก
ครับผมนี่แหละ
อ๋อ
มาใส่กับตัวนี้เลยตัวนี้
เนี่ย
เอา
มันสิทิ้งกันซะดาย
สิได้คุณพ่อเฮ็ดไม้โลดตรงนี้งาม
เพราะว่าเห็นไหมผู้นั้นก็ว่าสิเมาผู้นี้ก็ว่าสิเมาก็เลยบ่ได้อันนั้นนะครับผมก็รีบ
บ่ จ้ะทายไม้โลด
มันก็สิอันนั้นเนี่ยอยู่ดอกมันก็สิใช้เวลาเนี่ยเพื่อคันเฮาเฮ็ดไปเนี่ยพอ เดี๋ยวนี้เขาก็ฟาร์มอื่นเขาก็อยากมาผมบ่อยเพิ่นอยากให้
ค่ะ นี่ตัวนี้ เพชรอีสานเด้อค่ะตัวนี้เพชรอีสาน
ครับผม ครับ
ตัวเดียวกัน
เนี่ยคุณล้านทอง
คุณล้านทองนี่คือเพชรอีสาน
ขายไปให้สสสุวิทย์นะ
ค่ะ
สสสุวิทย์ขายให้วิไลฟาร์มเพชรเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
คันถามนี้เขาไปอยู่ฟาร์มยังไง
เพชรอีสาน
หนู
แต่
ครับ
เราไปตามหาอยู่วิเลจฟาร์มบ่เห็น
คันถาเขาเรียนน้ำเสื้อซื้อเขาบ่ได้แก้ผสมเนี่ยมันเป็นสิอ้วนหลายอยู่เพราะว่า
นี่แหละ ครับ นี่แหละ
อ๋อค่ะ
อันเนี้ยบางเมื่อนี่ไปแต่เช้าจนมาบ่ายเพิ่นได้จังมา
นี่ไอ
ที่รถมือแล้วเพิ่นมือเที่ยวนะคะ
ผมสมเนี่ ยปี4 เดือนแล้วเนี่ยปี4 เดือน
อืมค่ะ
ได้
เพิ่นไปดู
ไปทับครั้งที่สองนี่
ที่ตลอดเพิ่นสิเมื่อยเพิ่น
10 กว่าครั้งเท่านั้น
ค่ะ
300 กว่าตัวนี่แหละ
โอ้ค่ะเดี๋ยวตามไปดูเพิ่นผสมเนาะค่ะเนาะ
ครับครับผม ครับ
คุณนุชตามเจ้าพายงามไปแต่พายงามกันน่ารักน่ารักเด้ ค่ำแล้วเด้อค่ะค่ำแล้ว จ้าพลายงามก็เจอผู้สาวแล้ว อ่ะมาแล้วผู้สาวมาละ ผู้สาวห้องแอบแอบแอบมาแล้ว โอ้ยลงได้บ่ล่ะ
เอาหนาลงยามันไปต่ำหนา
บ่จ้า คือสูงแท้
เวลาขึ้นไปได้
โอ้ยคือเก่งแท้ อันเด้อผู้สาวเพิ่นนั่นอืม
อยากไปหา
จ้าห้าได้นั่น
เอาลงบาดแห้งอันนั้น
นั่นผู้สาวเพิ่นนั่น
ไปสมดอก เบิ่ง ม้วนน้อยมันบ่ฮู้เทียบดอกม้วนน้อยๆนะครับเบิ่ง ถ้ามันแม่นมันเอาถ้าบ่แม่นเฮ็ดจังได๋ก็บ่เอา
หมอนั่นเขาขายหนีแล้ว
คันมันแม่นอยู่นี่มันเอา
อืม
เบิ่ง เวลามันลงรถนี่ มา
มืดมืด
ไปทางผิดแล้วครับ
จ้ะ
บ่ไปยังควาย
บ่คือว่าเนาะ <laughs> คุณพ่อชื่อหยังค่ะ
คือคำลา
คุณพ่อคำหลา สมตัวใดตัวนี้ได้เนาะ
เด้อบ่ได้ มันลงเด้อนี่
ดูดูโอ้ย ลงแล้วของมาไล่อย่างดี เอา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  <laughs> ผู้สาวไปตอมแล้ว เจ้าพายงาม
เรียกได้ดีได้
เป็น
แม่นมันเอาโลดก็บ่แม่น บ่เอาก็ดูเอา
โอ้
เลย
เทคโนโลยีทันสมัย
เอาใส่ท้ายรถ
<laughs>
ผมเลี้ยงขึ้นนี่แล้วเอากินนมก็ยิ่งเลย
บ่ค่ะ
กินนมวัวนมควาย้ก็ยิ่ง
โอ ยบ่ต้อง ขนยากเนาะ
บ่ได้ขนยากมัดใส่ท้ายรถ มาบ้าน จับเข้ามาเลยทางขวาเด้อ จับเขาข้างขวาอย่าไปไล่ยังสั่นมันบ่มา เอาก่อนมัน
ไม่ได้เอาก่อนแต่งงานแล้วทีนี้ แต่งงานกัน
เอาลูกไปบ้าน มันแม่นละดึกรอดบ่แม่นก็บ่ดึก
แม่น
บางทีไปเจ็ดตัวก็บ่ได้จักตัวก็มีคนแม่บ่ให้ บางทีน่ะบ่สี่ตัวห้าตัวอยู่ที่เดียวเลย เท่าเดียว
แม่นบ่แม่นบ่ เอาคืออย่างนี้
มึงรถแต่ว่าควายเจ้าหีขึ้นเห็นควายน้อยตอกนี่แต่ว่ารถจะเบิ่งรถ มือนี่กับมือหนังต่างกันบ่
นอนผมหัวบ่จริง
ผมบ่ทิ้งกระยานี่ให้ผมให้เบิ่งรถนี่ล่ะผม นี่คือข่อยเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งว่าถ้ามันแม่นมันตัวมันจวบจวบรถบ่ดี บ่โดน มันน้อยๆโคมนั่นกี่กระยามันบ่จริงแต่ว่าบักสมเต็มนี่มันต่างกันเด้ ให้เจ้าเบิ่งรถเบิ่งรถ นี่ข่อยให้เจ้าเบิ่งเลยนี่ จนตะเวนเบิดแสงนี่จักสิได้เสียงบ่ได้เสียงบ่นี่ นี่ คือควายเจ้านี่เจ้าเบิ่งรถนี่ เจ้าเบิ่งมันหนีบหางไว้นี่นี่เจ้าเบิ่งได้นี่ มันสิผม เงือกกระยานี่มาเบิ่งนี่แล้ววิธี นี่ถ้ามันขึ้นเต็มๆนี่เห็นเงือกกระยานี่ข่อยบอกว่าเจ้านี่ นี่เงือกมันบ่ใสนี่ จะเบิ่งรถนี่แล้วนี่ จะเบิ่งเจ้าล่ะเทิงหางเทิงขาเทิงถกนี่แล้วรถครับเบิ่งเจ้า ผมบอกให้เลย บ่ได้ จะเบิ่งรถ อีก30 นาทีก็บ่เอาให้ได้ถือจะเบิ่งรถ ถ้ามันได้เสื่องแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่านี่ผมสมไป300กว่าตัวนี่ได้ซ้ำ10 45ตัวด้วยนะนี่ ได้ซ้ำครั้งที่สองด้วย300กว่าตัวนี่ผมสมนี่ ปี 4 เดือนกว่านี่ แต่แค่6 พฤศจิกา6 62 6 พฤศจิกาว่าหันกัดปีหนึ่งเดือนกับ มีนานี่6 เมษายนกับปี 5 เดือน นี่เบิ่งเลยครับ จะเบิ่งเลยครับ นี่ละถ้าตัวเมียอยากสมนี่ บายของมันจะเงื้องหางเลยคันบายของแล้ว ทกขาละหางปัดนี่บ่แม่นนี่เบิ่งรถนี่เบิ่งรถ เบิ่งรถครับ เบิ่งรถครับนี่คืออาการไม่ใช่เลยนี่ เห็นบ่หางกับปัดขากับทุก เบิ่งเนี่ยนะ เบิ่งรถนะครับ เบิ่งเนี่ยนี่ไม่ใช่
อืม ไม่ใช่ไม่ได้ขึ้น
มันไม่นิ่ง
บ่ขึ้น
ผมบอกให้เลยนี่หน้านี่ผมบอกให้เลยมือละ6 ตัว 7 ตัวนี่ผมไปสมนี่ บ่มีได้ซ้ำครับผมคอกเดียว4 ตัวก็ได้นี่ผมเบิ่ง นี่เบิ่งรถ แต่ว่าม้วนน้อยๆบ่ฮู้ทีบดอกคันผมสมเนี่ยผมบอกว่าชัวร์เลย
หลังเปียกอยู่ว่าเตือนกล้วยหน่อยโค้มหลาย
นั่นละ อยากเจ้าคือบ่เอิ้นข่อยมือนี่ท่าน เนี่ย
มันก็ยังขึ้นบ่ทันลงอยู่นี่
นานละให้เจ้านี่ละเจ้าว่านี่บ้านคันผมมาเดี๋ยวเจ้าว่าอวยพ่นบ่แม่นนี่คือมันอันนั้นข้าวเดียวครับผม
มันยังขึ้นอยู่
ผมกล้าท้ายรถนี่จนบ่เห็น ตะเวนหน่วยนี่น่ะจนสิบ่เห็นลายมือก็จักสิขึ้นให้บ่ขึ้น แต่เบิ่งควายแต่บ่นิ่งเลยนี่ นั่น เบิ่งของมันบ่ไหลบ้องเลย ปฏิว่าควายผมนี่มื้อนี้เขาก็ออกเลยนี่เบิ่งรถ นี่แหละ27นี่วันเดียวนี่
อืม ค่ะ
เห็นว่าวันที่2เห็นไหมเนี่ย2วันที่2กัน1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว 7 ตัวเนี่ย ไล่มาเรื่อย มาเรื่อยทุกวันเลยครับ
ค่ะ
นี่วันนี้ยังไม่ได้ทับเลยเห็นไหมเดี๋ยว500กว่าตัวเลย นี่ไม่นี่
อืม
ถ้าคันได้เงี้ยวจังซี่ผมเล่นให้รถนี่ถ้ามันเล่นมวยผมกล้าตัวฮอดเช้าหนึ่งผมก็สิกล้าร้องเจ้าเลย
มันขึ้นซื่อๆสมอ
ไว้
<laughs>
ถ้าควายผมได้สมนำบอกผมบอกเลยว่านี่ผมสมนี่วันที่6 พฤศจิกายน 2562 63บางหันมันว่าพฤศจิกายนวันที่6นั่นปีหนึ่งเดือนปีหนึ่งแล้วบัดนี้ท่านว่าปีหนึ่งเดือน มกรา2 เดือนกุมภา3 เดือนนี่มีนานี่4 เดือนแล้ว นี่เสื้อขาวตัวนี้นี่
บ่ขึ้นมันก็บ่โค้มบ่ค่ะพ่อ
ฮะ
บ่ขึ้นมันก็บ่โค้มแม่นบ่
บ่ เอาเลยครับผมบอกเลยกล้าท้าให้เลยนี่หมดแสงตะวันนี่ก็บ่คือบ่โค้ใหม่กันลักษณะนี้
อืม อืม
คือมันสมมาแล้วครับมันสมแล้ว
อ๋อ
นี่มันสมแล้วผมบอกเลยว่าเพิ่นว่าเป็นหยังคือค่อยน้อย ขึ้นโค้งมันยืนเทียงทีรีแม่นบ่ไม่
อ๋อ
บ่ติงบ่หยังแต่ว่า
ค่ะ
อันตัวสมปิ่นนี่เอามาใส่ลองเบิ่งครับผมบ่ได้บอกนี่แหละ
อ๋อ
ตัวจะไปก็เหมือนกันนี่แหละนี่แหละครับเบิ่งแล้วมันสิให้สมบ่นี่ใกล้ๆนี่
อืม
เคยป่าอยู่คานี่
ค่ะ
กิโลนึงเส้นเดียวกัน นี่เดี๋ยวนี่ถ้ามันชัวนะบ่ ไปกำมันของมันสิเงื้อหางเธอเลยบ่ตี
อื ม
อันนี้ถ้าบ่ใช่นี่บ่ ไปบายเบิ่งขาถกหางปัดจังซี่
อ่า
ถ้ามันใช่นะบ่ขึ้นกระยานเฮาไปบายเบิ่งปั๊บมันสิเงื้อหางเธอเลยสิเอามื
อ่า
อเขาจังซี่กับบ่ดิน
ค่ะค่ะ
อันนี้นี่เพราะหางปัดจังซี่ขาตกจับจับสามอย่าง เดี๋ยวนี่แล้วนี่เบิ่งรถแล้วนี่
<laughs> ค่ะค่ะ
ถ่ายทำไว้
เบิ่งเด้อนั่น
<laughs>
มันแทงของมัน
เป็นความรู้ความรู้
โต เพื่อนเด้อ
นั่นละรอบของมัน
เดี๋ยวก็
นั่นละรอบของมัน
รอบแนวเลย
รอบที่มือแมนมานี่หลังจากจะสมแล้วจะเห็นขุ่นๆว่าบ่ขี้มูกมันบ่เห็นบ่จะเบิ่งที่ล่ะจะเห็นมันขุ่นบ่
รอบติดบ่หรือยังไง บ่ว่าเห็นแต่เสือ
นี่ล่ะให้เบิ่งแล้วนี่เนี่ยผมเอามาใส่แล้ว
แสดงว่าติดแล้วบ่คะเนี่ย
บ่เหลือครับ ผมบอกให้เลยครับคัน
ติดแล้วค่ะ ติดแล้ว ย่างไปก็ได้พ่อ พ่อไปโลด เจ๊ขึ้นน้ำบ่ เอา พ่อเสียขึ้นน้ำหานี่
ขึ้นมาน้ำนี่ก็ได้
จ้า
เอาไปใกล้อยู่ดอกใกล้อยู่
โอ้ผสมเทียมเลยแต่นี่
มันหมดทุกโตเลย โอ้ยก็ได้
มาเอา อย่าง
โทรไปหา
โทรไปหาหยัง
ตอนนี้
ไปเอามาเดี๋ยวพ้นอันเป้าเดี๋ยวเอามาตัวไหนมันสิเสือกันมารวด ตัวใหม่ครับมันเนี่ยผมสิสมไปเลย หัวเอามาโลดตัวจากเชิงนั่นล่ะมาเบิ่งพ่อ ผมว่าคันได้สมแล้วเนี่ยมันแล้วโลดเลย
เพิ่นอายุเท่าใดล่ะค่ะพ่อ
3 ขวบครับ
3 ปีกว่า
ผมก็บอกอยู่ผู้ใดอยากกันนั่นกัน มาเบิ่งเอา
ค่ะมาเบิ่งเอาเด้อเปิด
ผมก็บอกว่าเมื่อจังไหนพ่อผมอยากได้เลยว่าท่าน
พ่อเปิดเท่าใด500,000
แม่น
500,000เด้อค่ะ มาเอาเด้อตัวบักใหญ่
นั่นรวดไป
ลูกใบหยก
ตอนนั้นอุบลมาผมมาเขาให้ผมเราได้650,000ผมว่า
เอา
บาทนี้พาไปเบิ่งลูก ควายดอนน่ะ2 ตัวเดือนนั้นนั่นละพอไปแล้วไอ้
ค่ะ
ผู้กับ100,000แม่กับ100,000
อ๋อ
เขากลับมาเอาเลย
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่แหละเขาโทรมาหาผมว่า นั่นละบักก้อนนั่นละผมว่าไปแล้วครับอันนั้นผมว่าตัวละแสนว่าสั่น
จ้ะ
บานนี้อีหนึ่งมันอัน มันไปนี่ละมันออกลูกบานนี้ผมจะเอาไปสมว่าสั่น
อืม
ไปผมว่านั่นละอยู่พี่บุญพี่มุนผมออกจากอุบล60ว่าสั่นผมว่าโอ้ผมว่า
ค่ะ ค่ะ ไก่ผดเนาะ
มันเบิ่งแดดที่ละหมู่บ้าน
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ไหม
จ้า
หมู่บ้าน
แดด
มาถึงไว้ไว้คนนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้สาวเพื่อนนั่นผู้สาว หมดทุกโตเลยบ่ใหญ่ เอาสมหมดทุกโตเลยบ่ค่ะ
ผมเราหมด เอาไปตกบ่
<laughs> เอาเท่านั้นงัว
บอกให้รอด ถ้าได้สมแล้วผมบอกว่ามีโอกาสรอดง่าย โอกาสที่ได้ซ้ำนะ
สาวผมว่าเลยเดี๋ยวบอกโตเลย
ตัวใหญ่เด้อค่ะ
นำอยู่
ใหญ่เด้อค่ะ
เอาหมด
500,000เด้อเพิ่นเปิดไว้500,000เปิดไว้โอ้ยเป็นตาแพงนะบักละ
บ้านผมพาไปเบิ่งคำซ้ำนี่นะพาไปเบิ่งลูกแล้วบ้านนี่
จ้ะ
ไปเบิ่งลูกแล้วมากหลายหลายไปให้เขา5-6 หมื่นเขาก็บ่ขายแต่ละ
จ้ะ
บาดนี้เพี้ยน
ลูกใบหยกเนาะ มาแม่อีละ มาพอดูมีแห้งดึง
ผมจะมา
บ้าแต่คนยังบ่ได้ใกล้ไฟหรอกเว้ย
เออ ไอ้ดอกพ่อใหญ่
วันนี้
พยานนุทายมาได้
เพิ่นถ่ายรูปบ่ได้ดิเพิ่นสิถ่าย คลิปบ่ได้
คอกมันถ้าได้มัด
6 โมงแล้วเด้อค่ะ6 โมงแล้ว
ไทย
นี่ขอบ
ออก
นะอองลงมาลงมาพระเอกของเรา ลงมา เฮ้ย ตัวสูงเนาะ สูงใหญ่
มือ
อ่ะผู้สาว มาแม่
มาแต่บุตรมุกบุตรนี่
ผู้สาวยานผู้สาวยานผู้บ่าวใหญ่โพด
นี่ละ
เอาปากกาเอา
เอาเบิ้ง แต่เบิ้ง เบิ้งมันสีเขียวบ่ ถ้ามันแมนมันสิเอามันสิของหดจุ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 ดขึ้น ถ้าบ่แมนมันสิดมเล่นอยู่หั่นล่ะบ่เอาเลยล่ะ แต่ก็แม่บ่ชัวร์น่ะ
บ่ผูกหางบ่
เฮ็ดหยังมันบ่เป็นงัว
ไม่เอามันสัตว์ด้วยกันดิ เอาปากกาเอา เพราะจริงๆหรอก ใช่มัน
โอ้ยมือนั่นให้ใส่ตัวละสองดอกตัวพ่อใหญ่
ไม่ต้องใส่เขา
คันยาวแตกนี่ให้แล้วรถล่ะคงเจ้าถ้าเบิ่งรถนี่ มือนั่นมันบ่ดนนั่นที่เด้ถ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งนั่นน่ะค่อยยันจึงเลี้ยงอยู่นั่น นั่น เบิ่งไปหยัง บ่ต้องห้วยแล้วนั่นเบิ่งไปหยังอ่ะ นั่นถ้าเบิ่งเด้อนั่นเห็นบ่น้ำแตกออกถ้าเบิ่งเด้อบาทสองเที่ยวนั่น นี่นั่นถ้าเบิ่งรถเห็นบ่พูดอ่ะถ้าเบิ่งว่าไม่ค่อยแม่ที่ล่ะ ถ้าเบิ่งบาทนี่ถ้ามันขึ้นอีกบาทนี่สิเอาถ้าเบิ่งควายผมบาทนี่ ถ้ามันได้ขึ้นร้องบาทหนึ่งบาทสองสิเอารถเด้อเตรียมรถนี่ คือบาทแรกนี่มันสิเซฟเบิ่งว่าควายแม่ดินบ่ นี่ คือว่าซาเตือบเด้อเห็นบ่นี่ นี่ นั่น นั่น
ไว้ว่าไว้อยู่ป่าที่อยู่บ่พอ
บ่ไปเด้อเนาะมื้อนั้นข้าวเดียวแล้วเลยเด้มื้อนั้น เดี๋ยวมาใกล้ๆรถเดี๋ยวว่าไปไกลมันคำเพิ่น เอามาไว้กงไม้นี่ ว้ายผมกล้าท้าเลยควายจนเปลี่ยนสีพ่อใหญ่แต่ละตัวน่ะ แต่เบื้องนี้เงาแตกจอกจ้องนี่ครับ ขันเอากระซ่าครับมัน เตรียม นี่ขันค่อยหดนี่เห็นบ่เบิ้งค่อยแม่รถมันเหี่ยวต้นกี่ขั้นแล้วเดี๋ยวมัน คำมันน่ะมันอ้วยแล้วนี่ ออกมาลูกออกมา มันบ่ได้ขับปานนี้เด้อมื้อน่ะเห็นบ่ผมยังเคยให้เบิ่งนั่นเช้าเดียวแป๊บเดียวน่ะสี่ตัวน่ะ ยังใต้ไฟสมรถตัวนั้น
<laughs>
เบิ่งจะโดนมันคำเพิ่นได้เร็วๆนี่ล่ะคือค่อยแม่บ่ชัวเลยพ่อใหญ่ เมื่อน่ะมันแล้วน่ะเด้แต่ละตัวนั่น นั่นเบิ่งเด้อ ค่อยแม่นี่เหี่ยวอยู่ตลอด โอ้ยมันบ่ใช่ เมื่อนั้นเฮาสมบ่ได้เหี่ยวเพราะตัวเด้อพ่อใหญ่ บ่ได้เหี่ยวออกเพราะตัวเลยนั่น กูไม่ก้อนนี่มันสิมืดเพิ่นนั่นเบิ่งรถ นั่น
มันมา ตายทับอันนี้บอก
แม่น มาเฮ็ดของเพิ่นนั่นล่ะ YouTube ของเพิ่นนั่นล่ะ นั่นเบิ่งที่ล่ะพ่อใหญ่ เอาขวเอาเข่าปานนี่ยังบ่ได้เสื่องเพราะตัวอยู่นั่น เบิ่งรถนั่น ขึ้นก็ทำเลยหาบานนี่ดู ต่อไป ลง
มันจุใจเลย
ว่า
แล้วก็แรง
เอาเบิ่ง
แน่หนีมือเหอะแล้วเขา ไอ้น้อง
เอาออกแล้วอีนั่นเข้ามาบาทนี่ บ่เบิ่งเนี่ย ผมไม่เบิดเลยมันบ่ได้นั่นเรื่องของผมนั่น300ก็ตัวนี่ซ้ำผมพอเท้าตัวเดี๋ยว เอามา เอาดูมาเอามาเถอะ คอยไปรถเอาอีนั่นเข้ามาบาทพูดไปทางพูดทางหลังพูด
คือว่าครับ
เอาเลย
เลย
รถข้าวเดียว ไป เลือดเข้าไปพวกน่ะ ออก เบิ้ลอีกใช่ป่ะ
เบิ้ล
เบิ้ลใช่ป่ะเบิ้ลอีกที่ล่ะมาเอาเบิ้ลกับเบิ้ลไป เข้าไป ดันไหมเอาลงมาไหม
โอ้ยแพทย์บอกมันจัง
เบิ่งไปหยังเอาใส่ตัวบ่หันมันยังบ่เอาบ่ตีนฟาดพวงเอาจนให้ มันก็ยังบ่เอาได้พอใจ คันบ่มีกินนี่บ่มีเอา มาก่อนเจ้าเด้อตัวนึงว่าหั่นน่ะบ่เอาให้นี่ทางลงนี่มองเขาเห็นเงินใหม่นี่ ผมบ่กำลา
พุ่งหน้าบ่เร็วเขาเลยบ่
ให้เบิ่งแน่ครับเนี่ยคายอ้อมอีกเบิ่งแน่อันนี้เนี่ยคันผู้สนใจเอาอีกรอบนึงลูก
อ้าว ท่านผู้สนใจ500,000เด้อค่ะ500,000ลูกใบหยกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สูงเท่าใดค่ะ
ลูกใบหยกครับผม
สูงเท่าไหร่
สูง165แต่พี่สายนี่แหละ
สูง165เด้อค่ะ คุณนุชบ่ได้วัดเด้อเพิ่นวัดเอา
ยังอยู่500
ไปเอามาให้
ค่าเที่ยวอยู่2
ค่ะ
700เอาผสมให้เบิดที่ตัวบาน
ลูกใบหยกกับแม่พื้นบ้านสูง155ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ165
บอกไอ้แม่มันน่ะ
ครับ155
แม่มันสูง155ผสมน้ำเชื่อใบหยก เบอร์โทรแล้วพ่อเบอร์โทรไหมครั้งสุดท้ายแล้วเบอร์โทร
082ครับผม
082
368
368
98
98
9
09
ครับผม
ค่ะค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อค่ะอย่าลืมกดติดตามครูนุชแชลแนลเด้อค่ะ ค่ะ
ก็บอกคนอยู่ได้ว่าคันผู้ใดไล่ออกให้ได้คันผมได้ขายเนี่ยบอก ผู้นั้นบอกมาเด้อผู้นี้บอกมาเนี่ยให้น้ำมาโลด
บ่ไปหยังค่ะบ่ฟรีฟรีค่ะฟรี
เอาหน้า
บ่มี
จะคนเลยจัด
ค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ่จะขึ้นรถเมื่อน้ำกันเลยสบ
บ่ค่ะเดี๋ยวหนูย่างเอา
ตัดของเก่านี่แหละ
จ้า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 ค่ะ